สวัสดี วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องชาดกเรื่องหนึ่ง ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ กัจฉปชาดก แต่เรื่องราวนี้น่าสนใจมากนะ เป็นเรื่องลิงกับเต่า แต่มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้น
ใช่เลย เรื่องนี้สะท้อนอะไรหลายอย่างมาก
เราจะดูกันจากเอ่อทั้งพุทธประวัติแล้วก็ตัวชาดกเลย ว่ามีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่บ้าง เหมือนภารกิจเราวันนี้คือขุดแก่นคิดเรื่องกรรม แล้วก็เรื่องพลังของปัญญาเมตตาในการแก้ปัญหา
ผ่านเรื่องขัดแย้งใหญ่ๆสองเรื่องเลยนะ
ใช่ เรื่องแรกก็คือมหาอมาตย์คู่ปรับสมัยพุทธกาล
อืมฮึ
แล้วก็ย้อนไปอดีตชาติของเขาที่เป็นลิงกับเต่า
เรื่องมันเริ่มจากความเกลียดชังที่รุนแรงมาก แล้วค่อยๆ พาเราไปสู่บทเรียนสำคัญในอดีต
มาเริ่มที่เรื่องมหาอมาตย์ก่อนเลย คือสมัยพุทธกาลเนี่ยมีมหาอมาตย์สองคนของพระเจ้าโกศล ตำแหน่งเท่ากันเลยนะ แต่เกลียดกันมาก เกลียดชนิดที่ว่าแบบว่าเข้าไส้เลย
เจอกันไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ เจอหน้ากันทีไรต้องมีเรื่อง ต้องพ่นวาจาใส่กันตลอดประมาณว่าโหยวันนี้ซวยแต่เช้า เจอหน้าคนพาล
อีกคนก็ไม่ยอมนะ สวนกลับทันที หาว่าใครผ่าน ถ้าฉันผ่านแล้วแกไม่ยิ่งกว่าเหรอ อะไรทำนองนี้
พวกญาติญาติหรือแม้แต่พระราชาเองพยายามห้ามเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ คนรอบข้างนี่เหนื่อยใจกันหมด
อืม นั่นแหละ จุดนี้เองที่พระพุทธเจ้าส่งเข้ามามีบทบาท คือตอนเช้ามืดวันหนึ่ง พระองค์ก็ทรงเอ่อใช้พระญาณตรวจดูสัตว์โลก ก็ทรงเห็นว่า เอออำมาตย์สองคนเนี้ย พอจะมีอุปนิสัยบารมีเก่าที่จะบรรลุธรรมได้
อ๋อ ทรงเห็นแวว
ใช่ พอรุ่งเช้าท่านก็เลยเสด็จไปโปรด ไปที่บ้านคนแรกก่อนเลย ทรงแสดงธรรมให้ฟัง เน้นเรื่องเมตตาอานิสงส์ของเมตตา ความปรารถนาดีต่อคนอื่น จนอำมาตย์คนนั้นแบบว่า เข้าใจแจ่มแจ้งเลย ได้ดวงตาเห็นธรรม
บรรลุโสดาบันเลยเหรอ
ใช่ บรรลุเป็นพระโสดาบันเลย แล้วจากนั้นพระองค์ก็พาพระโสดาบันคนใหม่นี่แหละ ไปบ้านอำมาตย์อีกคนหนึ่ง แล้วก็แสดงธรรมเรื่องเมตตาเหมือนเดิมเป๊ะ
แล้วผลเป็นไง
อีกคนก็
บรรลุโสดาบันเหมือนกันเลย พอทั้งคู่เข้าใจธรรมะอย่างถ่องแท้ ตรงหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้า ก็เกิดความละกายใจในสิ่งที่เคยทำต่อกัน ความโกรธ ความเกลียดที่มีมันหายไปหมด
แล้วทำไงต่อก้มลงกราบขอขมาซึ่งกันและกัน กลายเป็นมิตรที่ดีต่อกันทันทีเลย ความขัดแย้งที่เคยรุนแรงจบลงตรงนั้น
โห น่าทึ่งมาก พลังของธรรมะนี่เปลี่ยนใจคนได้จริงๆ แล้วเรื่องอดีตชาติล่ะ มันมายังไง
พอพระภิกษุทั้งหลายเห็นเหตุการณ์ก็ทูลสรรเสริญพระพุทธเจ้า ว่าทรงเก่งมากเลยทำให้คู่อริคืนดีกันได้ พระองค์ก็เลยตรัสว่า เออ ไม่ใช่แค่ชาตินี้หรอกที่ตถาคตทำให้สองคนนี้คืนดีกัน แม้แต่ในอดีตชาติ ก็เคยช่วยให้คืนดีกันมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็ทรงเล่าชาดกเรื่องนี้ให้ฟัง
อ๋อ เป็นที่มาของเรื่องกัจฉปชาดกนี่เอง
ใช่ ในอดีตกาลนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ตอนนั้นเกิดเป็นดาบส บำเพ็ญตบะอยู่แถวริมฝั่งแม่น้ำคงคา ท่านมีคุณธรรมเด่นข้อหนึ่งคือ อุเบกขา
โอเวขา ความวางเฉย
ใช่ ไม่ยินดียินร้าย ไม่หวั่นไหวกับสิ่งรอบข้างง่ายๆ ทีนี้แถวนั้นมันมีลิงตัวหนึ่งซนมาก
ลิงนี่ตัวป่วนประจำเรื่องเลยนะ
ประมาณนั้นเลย คอยมารบกวนดาบสอยู่เรื่อย ส่งเสียงดังบ้าง ขโมยผลไม้บ้าง แต่ดาบสก็เฉย ไม่เคยแสดงอาการโกรธเลยแม้แต่น้อย
ลิงเห็นดาบสับไม่เล่นด้วยก็คงเซ็งสิ
ใช่ แล้วมันก็เลยหันไปหาเรื่องเป้าหมายใหม่แทน ก็คือเต่าตัวหนึ่งที่อยู่ในแม่น้ำคงคานั่นแหละ
อ้าว กลายเป็นคู่กัดคู่ใหม่
ใช่เลย ลิงกับเต่าคู่นี้กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ทะเลาะกันเป็นประจำ ลิงก็จะไปยืนแหย่ริมตลิ่ง เฮ้ย เจ้าเต่าหัวหด ชักช้าจริงเว้ย แน่จริงขึ้นมาสิ อะไรแบบนี้
เต่าก็คงมีโต้ตอบบ้างตามประสา
แล้ววันหนึ่งเรื่องมันก็ เอ่อ ถึงจุดที่มันพีคสุดๆ คือเต่าเนี่ยมันขึ้นมานอนผึ่งแดดริมตลิ่ง แล้วก็คงเพลียเพลียเผลออ้าปากรับลมอยู่
จังหวะพอดีเลยสิ
พอดีมาก ลิงเจ้าเก่าผ่านมาเห็น ก็เกิดความคิดพิเรนขึ้นมาอีกแล้ว มันย่องเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็เอ่อทำเรื่องไม่คาดฝันเลย คือสอดอวัยวะเพศตัวเองเข้าไปในปากเต่า
โห ทำไปได้ยังไงเนี่ย แกล้งแบบนี้มันเสี่ยงมาก แล้วเต่าล่ะ
เต่าก็ตกใจตื่นสิ พอรู้สึกมีอะไรเข้าปาก ก็งับเข้าให้เต็มแรงเลย ตามสัญชาตญาณป้องกันตัว
งับเข้าพอดีเลย
ใช่ งับอวัยวะเพศลิงติดปากไว้แน่นเลย ทีนี้ลิงก็ร้องลั่น เจ็บปวดทรมานสุด
สมน้ำหน้าลิงไหมเนี่ย แสบนัก แต่ก็คงเจ็บจนหายซ่าไปเลย แล้วจะทำไงล่ะทีนี้
ๆ ตอนนั้นแหละ ลิงมันถึงคิดได้ ว่ามีคนเดียวเท่านั้นที่น่าจะช่วยได้
ดาบท
ใช่ นอกจากความเจ็บปวดแล้ว ก็คงมีความรู้สึกผิดปนๆอยู่ด้วยนั่นแหละ ก็เลยต้องอุ้มเต่าทั้งๆที่มันงับติดอยู่อย่างนั้นน่ะ ไปหาดาบสขอให้ท่านช่วย
ภาพคงจะทุลักทุเลน่าดู
ดาบสเห็นสภาพลิงอุ้มเต่ามา ก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแหละ ท่านก็เมตตา เห็นว่าลิงคงได้รับบทเรียนแล้ว ก็เลยใช้วาจาที่ประกอบด้วยเหตุผลและความเมตตาพูดกับเต่า ท่านบอกว่า ดูก่อนเต่า ท่านเป็นกัสสปะโคตรนะ จงปล่อยลิงผู้เป็นโกณทัญญโคตรเสียเถิด
อ๋อ เรียกชื่อโคตรตระกูลเลย
ใช่ เป็นการให้เกียรติแล้วก็เหมือนชี้เหตุผลแบบเฉพาะเจาะจง เต่าพอได้ฟังคำพูดที่นุ่มนวลแต่มีเหตุผลของดาบสผู้ทรงศีลก็เกิดความเลื่อมใสในตัวดาบส ก็เลยยอมคลายปากปล่อยลิง
รอดไปนะเจ้าลิง แล้วเป็นไงต่อ
ลิงพอหลุดปุ๊บ ก็รีบไหว้ดาบสแล้วเผ่นแนบ หายเข้าป่าไปเลย คงเข็ดไปอีกนาน
ส่วนเต่า
เต่าก็ไหว้ดาบสเสร็จแล้วก็กลับลงน้ำไปตามเดิม พระพุทธเจ้าก็ทรงสรุปปิดท้ายว่า เต่ากับลิงในชาดกเรื่องนี้ก็คือ มหาอมาตย์สองคนนั้นในชาติปัจจุบัน
ส่วนพระดาบส
ก็คือพระองค์เองในอดีตชาติไงล่ะ
ชัดเจนเลย บทเรียนแรกที่ได้จากเรื่องนี้คือ การกระทำไม่ดี การไปเบียดเบียนคนอื่น แม้จะดูเล็กน้อยหรือทำไปเพราะความคึกคะนอง สุดท้ายมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองจริงๆ
ใช่ กฎแห่งกรรมมันทำงานตรงไปตรงมามาก ใครทำอะไรไว้ก็ได้รับผลแบบนั้น
เหมือนลิงที่เจ็บตัวเพราะการกระทำของตัวเองเลย กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนองแบบทันตาเห็น
ถูกต้องเลย แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญมากๆ คือพลังของปัญญาที่มาพร้อมกับเมตตา ในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง ดูอย่างที่ดาบสทำท่านไม่ได้ใช้อารมณ์ไม่ได้ดุด่าใคร แต่ใช้คำพูดที่มีเหตุผล มีเมตตา จนเต่ายอมปล่อย
เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าใช้ธรรมะเรื่องเมตตาโปรดอมาตย์สองคนนั้นเลย
ใช่ มันชี้ให้เห็นว่าการแก้ปัญหาขัดแย้งที่มันฝังรากลึกหรือรุนแรงเนี่ย บางทีมันไม่ใช่แค่การเอาชนะหรือใช้กำลัง แต่มันคือการใช้ความเข้าใจ ความปรารถนาดีที่ถูกถูกทาง ใช้ปัญญาประกอบเมตตา ถึงจะนำไปสู่สันติที่แท้จริงได้
สรุปได้ว่าจากเรื่องมหาอำมาตย์ที่เกลียดกันสุดๆ ย้อนไปถึงเรื่องลิงกับเต่าในอดีต ทั้งหมดมันคลี่คลายได้ด้วยปัญญาและเมตตาของคนที่เป็นกลาง มีธรรมะอย่างดาบสและพระพุทธเจ้า
ใช่เลย ซึ่งมันก็มีมุมให้คิดต่ออีกนิดนะ นอกจากเรื่องกรรมตามสนองแบบตรงๆแล้วเนี่ย ไอการที่เรายังยึดติดกับความโกรธ ความพยาบาท หรือแม้แต่ความคิดอยากจะแกล้ง อยากจะเอาคืนเล็กๆ น้อยๆ เหมือนที่ลิงมันทำ หรือเหมือนเต่าที่งับแล้วไม่ยอมปล่อยในตอนแรกสุดเนี่ย มันส่งผลเสียต่อตัวเราเองในระยะยาวแค่ไหน การแบกความรู้สึกแบบนั้นไว้
อืม จริงด้วย
แล้วการปล่อยวางจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเรา เวลาเจอเรื่องไม่พอใจ เรื่องขัดแย้ง มันควรจะมีหน้าตาหรือวิธีการแบบไหน ที่จะเรียกว่าเป็นการปล่อยวางที่แท้จริง ที่มันสอดคล้องกับหลักอุเบกขา หรือการให้อภัยแบบที่พระดาบสท่านแสดงให้เห็นในเรื่องนี้